สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ก๊อฟ CanYouSeeMe นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปดูว่าชีวิตประจำวันของผมตั้งแต่ตื่นเช้าจนถึงเย็นในการทำงานประจำนั้นมันทำอะไรบ้างเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็เราไปดูกันเลยว่าหนึ่งวันของผมนั้นผมต้องเริ่มจากการทำอะไร อย่าลืมนะครับ ก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องก๊อฟ CanYouSeeMe นะครับ งั้นเราไปดูกันเลยไป และงานหน้าที่แรกผมในการตื่นมาตอนเช้านั่นก็คือเก็บกวาดหรือว่าแบบทำความสะอาดในบริเวณของสำนักงานเนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยว่าต้องทำยังไงบ้าง โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังหรือว่าด้านในก็หลังจากนี้ถึงเวลาต้องอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวกินข้าวแล้วก็พอกินข้าวเสร็จครับแล้วก็จะได้เตรียมตัวทำงานกันในตอน8 โมงเช้าครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนนั่นแหละครับก็ตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะ8 โมงเนาะเดี๋ยวผมต้องลงไปทำงานก็ช่วงเช้าผมก็อย่างที่เพื่อนเห็นไหมแหละที่ผมทำอะไรบ้างกวาดพื้นเช็ดกระจกตามด้วยการอาบน้ำเนาะแล้วตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะทำงานละเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเย็นเนาะว่าตอนเย็นเราจะมีภารกิจอะไรบ้างให้เพื่อนได้กันเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอตอนเย็นเลยครับบ๊ายบาย
A few minutes later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบทุ่มกว่าๆนะก็เป็นเวลาที่เลิกงานแล้วจริงๆคือผมเลิกงานตั้งแต่ 5:30 นแต่ว่า หลังจากนั้นก็คือแบบ ยังมีงานอะไรนิดหน่อยที่ต้องเคลียร์เอกสารเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ให้เสร็จเลิกงานก็จะประมาณช่วงนี้คือแบบ6 โมงถึง1 ทุ่มอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเวลาจะเลิกงานก็คือ5 โมงครึ่งแต่ว่าก็ต้องอยู่เคลียร์ด้วยความว่าเป็นเด็กใหม่เนาะคือแบบยังไม่ช่ำชองกับการทำงานเนี่ยก็คือแบบคือต้องนั่งเคลียร์นั่งเอกสารย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ยคือแบบเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับในหนึ่งวันของผมเนาะที่ผมทำงานประจำเนาะคือแบบทำงานประจำเลยคือตั้งแต่เช้ายันเย็นก็จะประมาณนี้ หลังจากนี้ผมก็จะต้องมีแบบ ไปตัดต่อวิดีโออีกนิดหน่อย แต่ก็คงไม่เป็นไรละก็คือแบบมันก็เป็น งานปกติที่ผมต้องทำอยู่แล้ว แล้วก็มันก็คงต้องกินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็ตัดต่อวิดีโอรีบเข้านอนแล้วเช้าก็ต้องตื่นมา เวลาเดิมทำเหมือนเดิมแบบนี้ไปทุก ๆ เดือนและทุก ๆ วัน ผมเคยสัญญาตัวเองว่า ถ้าวันใดที่ว่าผมทำ YouTube แล้วมีคนติดตาม และสามารถเปิดสร้างรายได้จาก YouTube แล้ว แล้วเงินเดือนจาก YouTube มากกว่าเงินเดือนประจำของตรงนี้ ผมบอกไว้เลยว่า ผมจะออกไปทำ YouTube แบบเต็มๆตัวจริงๆจังๆ ถ้าอยากให้ผมทำแบบนั้นก็เพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเยอะนะครับ เผื่อว่าสักวันหนึ่งผมอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ล้าน sub ก็ได้เนาะแต่ตอนนี้ให้ถึง 1,000 Subscribe ก่อนเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับที่ผมอยากจะสื่อให้เพื่อนรู้ว่าหนึ่งวันของผมทำอะไรบ้างสำหรับวันนี้ผมกอฟCanYouSeeMe ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอ๋ออย่าลืมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราเลยนะครับ เดี๋ยวจะมี EP ออกไปเรื่อยๆเนาะ EP ต่อไปออกไปเรื่อยๆแต่ว่าคงต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ผมยังไม่ค่อยว่างจริงๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สู่ 1,000 Subscriber ไปกัน